สวัสดีครับมาพ้อกันต่อพี่น้องขึ้นมาแล้ว ปาดโธ่ ปาดพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งมุมบึงพระลานชัยมุมสูงมุมนี้ครับพี่น้องครับ ปาดปาดปาดโพดแล้วโพดแล้ว นี่พี่น้อง บึงพระลานชัย พูดนะ โอ้บึงเต็มเต็มหัวแต่เคยขึ้นมาบึงเต็มเต็มเนี่ยพี่น้อง นี่ครับ อืม ปาดปาดปาด งามแท้ อืมพี่น้อง ครั้งแรกเข้าการขึ้นหอโหวตเปล่า พาพี่น้องเบิ่ง รอบๆสถานเบิ่งมุมขออนุญาตนะครับ ครั้งแรกครับกับการขึ้นหอโหวต เบิ่งรอบๆเลยอุ้ยอ่อนซ่อนครับวิว งามครับ โอ้ทางนี้จะเป็นศาลากลางครับ ศาลากลาง อำเภอสุวรรณภูมิ ทางนี้นะครับ อู้ ศาลากลาง ร้อยเอ็ด โอ้พี่น้อง งามแท้ เขาสิขึ้นไปอีกนะครับพี่น้องครับ ผมมีเหรียญสิบบ่วะ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อนนะพี่น้องมีเหรียญสิบบ่เนาะ บ่มีก็อด น่าจะบ่ หรือมีวะ โอ้บ่มีครับ <laughs> หมดได้หลาย พาพี่น้องเบิ่ง ถ่ายรูปกันนะ ขออยากถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้ก็เบิ่งวิวเมือง ร้อยเอ็ดไปก่อนครับ นี่สถานีตำรวจภูธรร้อยเอ็ด ว่าสิขึ้นไปจังที่ไหน ว่าสิขึ้นไปอีก เราสามารถขึ้นไปได้ไหมครับ อ้าวขึ้นไปได้ครับพี่น้องป้าเฮา พาพี่น้องขึ้นไปอีกครับพี่น้องครับ ขึ้นไปอีกโอ้ งามแท้ป้าพี่น้อง เธอแหลกได้นี่ ทางล่างก็ว่างามแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งเทิงอีกครับ ไปกันต่อ อย่างยาว เขาเจ้าเฮ็ดดีแท้ ลิฟ ป๊าดพี่น้อง
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดัง
พุ่นน่ะ โอ้ ก็ขึ้นมาสูงอีกชั้นหนึ่งครับพี่น้อง ก็โอ้สูงไปเรื่อย โอ้พี่น้อง กระหอกดอนเนาะ กระหอกดอนไหม ปาดขึ้นตาหักแท้ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นโมเดลกระหอกดอนไหม โอ้ยลงหัวไหมเมื่อน่ะเป่าโหวด เป่าแค้นพร้อมโอ้ยเนาะ ก็เดินชิดขวาตามลูกศรโอเคครับ โอ้ ชิดขวาบ่ โอ้ นี่สิเป็นนิทรรศการนะครับ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ อืม เป็นนิทรรศการเขาจะขึ้นไปไหนนี่ ขึ้นทางไหนครับ เขาเจ้าขึ้นไป เดี๋ยวนะ ผมหาหมองขึ้นกันขึ้นทางไหนแล้ววะนี่ อ๋อนี่ดิ โอ้ยเนาะ หมูนี่ ไปไปเรื่อยห้องจะขึ้น โอ้แคบไปเรื่อย นี่ละมองที่ว่า อันนี้ไหม อันนี้สิบ่แม่นห้องแอร์นะครับทั้งๆนี่สิเป็นรับลมโดยตรง โอ้ลม พี่น้อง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 โพดแล้วโพดแล้ว ไปเฮา โพดแล้วโพดแล้ว นี่ครับพี่น้อง โอเคครับ จุดที่ตั๋น อรรถพลอยากมาเบิ่ง ใส่ได้เลยใช่ไหมครับ เปลี่ยนเกิบด้วยครับพี่น้อง ต้องเปลี่ยนเกิบด้วยครับ เปลี่ยนเกิบนะครับ พี่น้องนี่คือแลนด์มาร์คอีกสำคัญหนึ่งของ นี่ดี พี่น้อง ว้าย มันคือวิววิวเถอะเลย พี่น้องผมจะพาพี่น้อง ผมยืนทั้งสกายวอล์กเลยเด้ พี่น้องครับ ฟ้าแนมลงไปนี่คือสอดอุดเลยเด้ วิววิวแนมเห็นวิวบึงพระลานชัย พูดนะพี่น้องโอ้ ยังมายืนแล้วพี่น้อง ยืนแล้ว พูดนะ สมใจแล้วครับพี่น้อง นี่คือชั้น บนสุดนะครับ ของหอโหวตร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ สมใจแล้วพี่น้อง กระจกนี่หนาแห้งเลยพี่น้อง นี่เบิ่งพี่น้อง เบิ่งลงไปคุณนะ คุณนะปันบ่มีเนาะ กล้าไหมครับ มาอีดาวประหยัด มาดคือเก่งแต่ พูดนะปล่อยมือผม เอาเยอะ
พ่อไปทำไมพ่อไม่ไป
เอา
ไม่ตกไปโรงเรียน
ฟ้าอีหลังคือเก่งแต่ ประหยัด มันวิววิว ประเด็นที่มันวิวหย่อนว่ามันบ่มีมันเป็นช่องลมครับพี่น้องครับ มัน มันเป็นลมครับมันเป็นลูกกรงซื่อๆนี่ไหมนี่ นี่ไหมอิ้วมันบ่ มันบ่แม่นคือชั้นล่างนะครับชั้นเทิง พี่น้อง
เดี๋ยวไปนั่งก่อนค่อยมาดูอีก
เป็นจุดอันนี้คือจุดสูงสุดนะครับสูงสุดของหอโหวต นะพี่น้องแบบว่า ครั้งแรกครับของการขึ้นมาโอเคพี่น้องเดี๋ยว คลิปนี้ไว้สำหรับก่อนเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปตรงสกายวอล์กนะแล้วเราสิลงไป เดี๋ยวไปพอกันใหม่ข้างล่างครับพี่น้องครับขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย